เอาละครับ คู่นี้ Nottingham Forest เปิดบ้านเจอ Brentford Forest ที่ฟอร์มเรียกได้ว่าผีเข้าผีออกนะผีเข้าผีออกเดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็ไม่เก่งแต่ว่าเล่นในบ้านเล่นในบ้านถ้าเล่นฟอร์มเดียวกับที่เล่นกับลิเวอร์พูลที่ชนะมาได้หนึ่งเมล็ดเนี่ย
ขึ้นขึ้นขึ้นลงลง แต่รู้สึกมันจะแตกต่างกันแล้วการเจอทีมใหญ่กับการเจอทีมเล็กคืออันนี้แบบมันเป็นแบบ
เพราะว่า
ทีมใกล้ๆกันอ่ะมันจะแบบไปหาต้องแบบต้องบุกบ้างไม่ใช่ว่าจะตั้งรับอย่างเดียวเหมือนเจอทีมใหญ่
อืม ครับ
มันอาจจะแบบแตกต่างกัน
แต่ว่าเบรนท์ฟอร์ดนี่ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับที่เกมบุก
แต่แต่ว่าแบบ เกมบุกเวนฟอร์ดเนี่ยอาจจะต้องติดติดขัดขัดเพราะว่า
เพราะว่า
อีวานโทนี่โดนใบแดง
อ้าวไม่ได้ลงนะครับในนัดนี้แต่ว่าฟอเรสต์เจ้าบ้านเนี่ยถ้าตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับนะครับข้างหน้านี่ก็เจสซี่ลินการ์ดนะครับ
ทำอะไรไม่ได้เลยเจสซี่ค่ะ
ก็โฉบวูบวาบไปวูบวาบมาแต่ตัวดีที่สุดของฟอเรสต์ต้องยกให้ดีนแฮนเดอร์สันครับเซฟอุตลุดเซฟพลวันและก็คิดว่าเกมนี้ก็น่าจะเซฟอีกเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดก็ ก็อยากเก็บแต้มครับ เบรนท์ฟอร์ดคงจะมาบุกแน่นอนแล้วก็แต่ว่าดีนแฮนเดอร์สันนี่ก็คงจะทำงานหนักแน่นอน นะครับ ก็อยู่ที่ว่าความคมของกองหน้าของฟอเรสต์ที่บุกสวนกลับไปเนี่ย จะคิดว่าจะสามารถได้สกอร์หรือเปล่า
ต้องรอดู
ต้องรอดูนะครับแล้วก็ส่วนเบรนท์ฟอร์ดมีดีอะไรไหมครับพอจะมา
อาจจะดีที่กองกลางเพราะกองกลางเขาอัดมาห้าคน
ถล่มชนะได้ โอ้โหเล่นกองกลางห้าคนนะครับซึ่งก็ ถ้า บุกดีๆบุกสวนจังหวะดีๆก็อาจจะ ผ่านกองหลังได้แต่ว่าดูว่าจะมาผ่านมือดีนแฮนเดอร์สันหรือเปล่าที่
ลุ้นว่าผ่านกองหลังได้ไม่พอต้องลุ้นผ่านประตูประตูด้วย
โอ้โห ใช่เซฟมากนะครับก็ถือว่า น่าจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับ
สูสีเพราะโก
ใช่โกก็จะช่วยนะครับดีนแฮนเดอร์สันอ่ะสำหรับสกอร์คู่นี้ทายเลยครับ
คิดว่า Nottingham Forest เปิดบ้านแพ้หนึ่งประตูต่อสอง
หนึ่งประตูต่อสองนะครับฟอเรสต์แพ้ไปอีกแล้วแพ้ก็จมบ๊วยต่อไปนะครับถ้าแพ้แต่พ่อผีแดงคิดว่า เกมน่าจะเปิดเกมบุกครับแต่ว่าเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ทำอะไรกันไม่ได้หรือดีนแฮนเดอร์สันเซฟพลวันอุตลุดแน่นอน ติดตามครับ